ห้ามเลยห้ามเลย งูรถมา รถมาเอ้า รถมาแล้วไปโบ้ไป ขนมเหรอ
เราไม่ได้ทำเองไงเขามาส่งให้ยาไปฟรี
อืมไอ้เต่านี่อันเท่าไหร่ไอ้เต่าหรืออะไรเนี่ย
สิบบาทจ้า
เต่าหรือมันมายาวๆอะไร
ไม่ใช่เสา
น่าจะไม่ตกเลยนะคน จังหวะ หน้าโรงเรียนไปบ้านไปที่อบตโอ้โหไม่มีพวก
ขนมเด็กน้อยกิน ขนมนี่ดีกว่าอุ้ยอุ้ย
มือตกแรงนะ
ต้องไปเลี้ยงตกแต่นั่นแหละหน้าโรงเรียนนั่นแหละไปที่อบต ตก
เมื่อวานก็ตกเมื่อวาน
ต้องไปต้องพ่อไปเก็บเครื่องไม่ทันหรือเปล่าทำโคตรเอง เก็บเครื่องไม่ทัน
เมื่อวานไป
แจงแจงเตี้ยทุกโป่งโต๊ะหมดอ่ะ
คืนไป
เมื่อวานไปติดอยู่หนองปือนะมาไม่ได้
นั่นแหละจากบ้านตะนำไปนู้นถึงอบตไปนู้นไม่มีวนเลย
เออ อาบ้านเราก็มีนะ
วันนี้นี่มีโอ้โหกับบ้านพ่อบอกผมกลับไปคือก็ตกโอ้โหดินแห้งพาดไม่เลยไม่ตก
ที่บ้านโหยลมพัดไอ้กิ่งมะม่วงหักหมดเลย
ฮะ จะใกล้อบตไม่ตกเลย
มันแย่ไปโน่นเลยนะ
ครับก็จะชื่อมันแย่
ไปถึงบ้านกิ่งมะม่วงหักลงมาหูลูกเสียดายลูกกำลังดกเลย
มันแหวกเขาเขาตกกันล็อกไปหมดเลย
อืม
เมื่อวานมันเมื่อคืนไปห้วยหวายเด็กน้อยมันไปเข้าค่ายเลยฝนตกเลย
อืมใช่เพราะว่า ต้องโค่นตกเยอะมากเลย
อืม
เสียงเตี้ยตึงโป่งอะไรเยอะ
ทั้งลมทั้งฝนเมื่อวาน กินขนมก็กินไม่สะดวก กินด้วยอีก อืมหมดแล้ว พอละ หมูเบ๋หมูเบ๋ หมดละ หมดไปแล้ว จะมืดแล้ว แม่กลับบ้านมืด พอแล้วลูกหมดแล้ว หมดแล้วไปเร็วรถมาเยอะแยะเลยนะ ไปสิเอ้า ขวางหน้ารถสิไปแล้วเดี๋ยวรถเหยียบเอารถเหยียบเอา เอา จะเอาอะไรแล้ว ตัดไวจัง ตัดเมื่อวานนี้